จ้าแฟนคลับทุกคน คลิปนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อนี่ มาแต่หาปลาแล้วก็สิเอาปลามาทอดเด้อจ้านี่ แบ่งไว้ครึ่งหนึ่ง ตำส้มแจ่วเด้อจ้า จ้า
ยายทอดปลาหยัง ปลากระเดด กับปลาสลิด ปลาเข็ง โอ้ ปนกันเลยแบบนี้นะ แค่ดอก ยายเล่ามาทอด
เด้อจ้า ปลาที่ยายหามาเลยทอดเลย แซ่บๆ ไปเลยวันนี้ กินครบทุกคนเลย พี่น้อง
นั่น
ตำพริกสดไป ผงก็ใส่ลงไปเลยเด้อจ้า ผงก็ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย
สวัสดีครับ สิตำส้มเด้อพี่น้อง ปลาบักนาวอยู่ เอาบักหุ่งใส่ ตำละพี่น้อง เรียบร้อยคือเดียว
แซ่บๆ ได้ <laughs> ตำแซ่บๆ ได้
แซ่บบ่แซ่บก็กินน้ำครกดอกพี่น้อง หิวก่อนหิวก็กินแซ่บๆ มาทั้งนั้น
ปลาก็ทอดแล้วแล้วเด้อจ้า นัวนัว มาเด้อ มากินในยายเด้อกับปลาทอดมื้อนี้ แซ่บๆ ไปเลยแหละ อ๋อ ซิมคาครกเลยนะ
<laughs>
เฮ็ดบ้านๆ เด้อจ้าเด้อ
หมูจ้างด้วย
เยี่ยม ตำให้มันเข้ากันนี่แม่นละ คือจะตำแจะแจะแจะ บ่เป็นตาเข้าพอตอดว่ามื้อนี้
ตำเข้าบางอย่างเลย
<laughs>
เจ็ดท่วมบึง บึง
เออ
เจ็ดน้ำแตก
เอากระปุ้นมาใส่เนาะเฒ่า
น้ำส้มได้พี่น้อง
เราบ่ขึ้นลึกดอก มา มา ปรุงไปหมดแล้ว นี่มีผักแก้ว สวัสดีจ้า มาเด้อพี่น้องแฟนคลับทั้งในต่างประเทศ มากินข้าวในกันเด้อจ้าเด้อ มา เข้ามา มามามาแซ่บๆเลย เออเขาไม่ <laughs> คันคิดเขาเหมือนจะดีก็เป็นสาว
ข่อยยังเอามาบักหลาย
บ่ทันหิว กิน
สมด้วยพี่น้อง
อืม
หามามันก็ขึ้นแล้วพี่น้อง
เรียกป้ากระเทยนะ
มันไม่ได้จะ มันบ่ได้มันยังวะ น้ำมากระสอนเมื่อเรือ ยังอยู่อันนี้เฮ็ดอันนี้ไหม เฮ็ดยังตากแดดเนาะสาวเนาะ มันมาแซ่บๆเนี่ยยายเด้อมื้อนี้ แซ่บๆนี่ ตอนนั้นนักเศรษฐกิจรับเนาะซ้ำ ลูกสาว กินมื้อแซ่บๆเด้อ
ต้นไม่หรอก
ยัง
ไม่เจอ
ไหน ก็ยมอยู่
ที่หมอบอกอ่ะก็คือถ้าความดันต่ำกว่า90อะให้มาหาหมอนะแต่แบบแต่ว่าเขาอยู่ที่นี่ไงเขาก็เลยให้เป็นเบอร์โทรมา
แซ่บเด้อพี่น้องแซ่บเด้อ ที่อ่างน้ำลายไหลบ่ แซ่บบ่ยายโต
แซ่บ
เออพี่น้องมากิน
พี่น้องมากินเด้อมาจากมากินอันนี้เด้ ส้มตำ
มาอยากมากิน หามาแล้วก็มา
กินกัน
หามาแล้วก็มาเฮ็ดกินจริงเด้อจ้าเด้อ แซ่บๆไปเลยมื้อนี้
แซ่บ
พร้อมพี่พร้อมน้องเด้อจ้าเด้อ
กินสอนเรากินบ่แซ่บ
ก็กินบ้านๆนั่นสิแหละบ้านเฮา เดี๋ยวตัวเรากินตัวมาแซ่บ
มันใหญ่มันแก่
อืม
ของยายจิ๋วน่ะ
ของไผ
อย่า ด้วยบ้านเราเป็นหิว เอามากินเอิ้นกันกินหลายๆคนจะมันแซ่บ ยายทวดบ่ได้มากินน้ำดอกเด้อจ้า ยายทวดกินบ่ได้
ว่าปีแล้ว
ยายทวดกินบ่ได้ น้องนั่นก็สิบ่ได้ไปหากบหาเขียดนำน้องนั่นไปโรงเรียนได้อจ้าเด้อจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ วันเสาร์อยู่ค่อยน้องนั่นสิได้ไปคันอยู่ใกล้ๆน้องนั่นไปได้อยู่คันอยู่ใกล้น้องนั่นไปบ่ได้ดอก
หนังสักอย่าง
น้อง ยายก็กินอ่างไว้เพียงแค่นี้แหละเดี๋ยวจะนั่งคิดแซ่บๆ <laughs> น้องสาวว่าขลาสาวถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็ เป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ใจยายด้วยดีเสมอมาแต่ยายผิดพลาดประกันได้ยายขออภัยด้วยจ้าสวัสดีจ้ารักนะทุกคนจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีจ้า
แซ่บๆเลยพี่น้องแซ่บเลย
สวัสดีครับ
ส้มตำ
เจ็บจนห้องไห้แล้วเว้ย
แซ่บเจ้าของหันหมูเขาออกเหมือนเลยด้วยจ้าเหลือจะยาย
ยายมักสุ่มบักฮุงจัก
ยายมักตัวบงง
กินหลายๆยาย
แซ่บ
หัวป้ามันจะได้หมด
<laughs>
วิ
แต่มันไม่แซ่บ
กัดยายบ่มีแขวแต่
อืม
จันว่ามันยำมวน
อืม
ปลอกไปเลย
อืม
ตัวนี้เพราะมันเจาะเลยพี่น้อง
นี่ ตัวผู้ด้วยจ่าแก้วก็สม แซ่บอีหลี ได้ ยายกินแต่น้ำมัน ยายกินแต่น้ำมัน อืม โอ้ย เฮ้ยไปไกล
ไปอยู่ใต้ตารางเฉยเลยพี่น้อง
โอ้แซ่บด้วยไหมพี่น้องไหม
เบิ่งทีละ
ซอสซอสซอส
แขวน้ำนมบ่ทันออกอยู่เด้อพี่น้องเด้อยาย
อืม อืม
เขาออกเมื่อไหร่ก็ได้เด้อ
เลยเรา ยำผักแซ่บ
อืม
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
เด้อพี่น้องเด้อ
อืมโอ้แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยเขามาเก็บตก
ต
ตอนยาย
อนใจยังกินเหลืออยู่พี่น้อง
กินคนเดียว ยายว่าจะนั่งแซ่บๆเขาก็มาลากทายได้ ก็จบไปเพียงแค่นี้เลยเนาะจ้าสวัสดีจ้า
จ้า
แซ่บ
โปรดติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง
จ้าจ้ารักนะทุกคน จุ๊บจุ๊บโอ้ ขอบคุณก็มา